ฮัลโหลสมชาบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้อมจะมาปลูกนะคะ คือได้ราชินีหินอ่อนนะคะ เป็นพลูด่างนะคะมาแล้วป้อมก็จะมาปลูกให้ดูนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยอะค่ะแบบวางข้อนะคะ ว่าป้อมทำยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ป้อมได้พลูด่างใบยักษ์นะคะ ราชินีหินอ่อนมานะคะ ป้อมก็ตัดข้อนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทาที่ตรงที่เราตัดข้อนะคะ พอดีว่ามาได้มาถึงบ้านก็มืดแล้ว ป้อมก็เลยแช่น้ำปูนใสค่ะ แช่ไว้ทั้งคืนเลยค่ะ ใบเขาจะไม่เหี่ยวนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ใบงามงามพี่น้อง มีแบบป้ายสีเยอะแยะมากมาย สวย สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็บางอันป้อมไม่ได้ตัดข้อเนาะ ป้อมก็จะมาตัดค่ะ พอตัดเสร็จป้อมก็จะเอาปูนแดงแต้มเนาะ ป้องกันเชื้อราค่ะ ป้องกันแบคทีเรียไม่ให้เน่าเนาะ เดี๋ยวก็ไปชมกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของเราค่ะ ค่ะ วิธีการปลูกก็ไม่ยากเลยนะคะ เราก็เตรียมดินนะคะ ขุยมะพร้าวผสมกับดินนะคะ เป็นมะพร้าวสับละเอียดหรือมะพร้าวที่ไม่ค่อยละเอียดก็ได้นะคะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ เนาะ วางแล้วก็เอาดินกลบเนาะ ง่ายๆเลยค่ะ จริงๆแล้วพลูด่างขยายพันธุ์ง่ายนะคะ อันนี้ป้อมก็เตรียมตัดข้อแล้วก็ใส่กระถางไว้ จะได้ง่ายต่อการที่เวลาที่เราจะลงนะคะ ก็จะเร็วขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป้อมก็จะขยายพันธุ์ไว้เยอะๆ อันนี้ข้อเขาแก่แล้ว ใบยังไม่ใหญ่จัดมากนะคะ ถ้าใหญ่จัดมากนี่จะแบบใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วเวลาเขาแทงขึ้นมาใหม่ใบก็จะใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าโตมากๆใบเขาจะแฉกสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวตามดูนะคะว่าของป้อมนี่จะโตได้แค่ไหนค่ะ ก็ไปชมกันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ อันนี้ใบของเขานะคะ ใหญ่มากๆเลย สวยเงานะคะ แล้วก็ใบหนา ใหญ่กว่าฝ่ามือป้อมเยอะเลยค่ะ ค่ะ ป้อมก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ได้เป็นสิบข้อเหมือนกันนะคะ ดินเราก็ผสมแกลบดำหรือว่าขี้เถ้าดำ แล้วก็ดิน แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวสับที่ล้างน้ำแล้วเนาะ ถ้าไม่ล้างน้ำบางทีมันก็จะเค็มเนาะค่ะ เค็มแล้วทำให้ต้นไม้ที่เราแบบเริ่มเพาะชำใหม่เขาก็จะ อ่า บางทีก็จะเฉาไปเลยค่ะ ด้วยความเค็มเนาะ อันนี้เขาก็จะมีรากอากาศนะคะ ป้อมก็จะไม่ฝังรากลงไป บางอันก็จะฝัง บางอันก็จะไม่ฝังรากเนาะ เดี๋ยวเขาจะแทงตาขึ้นมาใหม่ ก็รอดูต่อไปนะคะ แต่ว่าป้อมเคยปลูกพลูทั่วไปนะคะ มันก็ปลูกง่ายปลูกประมาณนี้เนาะ แบบวางข้อขยายพันธุ์ง่ายๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้อมด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะพี่น้อง อยู่บ้านก็ปลูกต้นไม้ไปเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ ขอบคุณค่ะ ค่ะพลูด่างใบยักษ์ราชินีหินอ่อนนี่จะ ใบเขาจะสวยมากๆเลยค่ะพี่น้องแบบสวยงามมากๆเลย เวลาเราเพาะชำแบบวางข้อแบบนี้เสร็จนี่จะไม่ตั้งไว้ในที่แดดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่แบบไม่ไม่ได้ชอบแดดโดยตรงนะคะ เป็นไม้ที่ชอบที่แบบชุ่มชื้นนะคะ เขาจะมีรากอากาศนะคะ แล้วก็เขาจะชอบแบบ พึ่งพิงไม้ใหญ่นะคะ เขาจะเลื้อยขึ้นไปสูงๆ แล้วใบก็จะแฉกสวยมากๆเลยว่าที่ใบแฉกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้อง ก็ถ้าใครเพาะชำก็ไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ให้เขาแบบ แข็งแรงก่อนแล้วค่อยเอาไปที่ที่แบบ แดดบ้างร่มบ้างรำไรอย่างเงี้ยได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณนะคะ ปลูกให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสะสม ราชินีหินอ่อนใบยักษ์อยู่ตอนนี้นะคะ ก็วางข้อได้แบบนี้นะคะ ขยายพันธุ์ได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่เขาจะเริ่มที่จะเลื้อยก็ตั้งหลักให้เขาเลื้อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ ฝากติดตามเพจฮักแฮงการ์เด้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ